สวัสดีครับผม ketchup jo ในที่สุดวันนี้นะครับมาถึงแล้วหลังจากรอเจ็ดวันทั้งหมดนะครับ อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมโพสต์คลิปเล่น Fidget Spinner ปราบเซียนนะครับในคลิปนั้นนะครับผมได้บอกว่าผมจะแจก Fidget Spinner ทั้งหมด ห้า อันนะครับเพื่อให้ผู้ติดตามของช่อง Ketchup Jo นะครับได้ร่วมกิจกรรมกันหลังจากคลิปนั้นได้ปล่อยออกไปนะครับมีคนเยอะมากที่ได้โพสต์ภาพคอมเมนต์และได้ทำตามกิจกรรมนะครับขอบคุณมากขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนแล้วก็ติดตามช่อง Ketchup Jo และร่วมกิจกรรมนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้แหละผมจะมาประกาศผลผู้ได้รับรางวัลทั้ง ห้า อัน หลังจากที่ผมอ่านคอมเมนต์แล้วนะครับมีคนเยอะมากเยอะกว่าที่ผมคิดเอาไว้อีกว่าจะมีคนเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับผมจึงตัดสินใจว่าเอางี้ดีกว่านี่ดู ดูดิ fidget ทั้งหมดนี่นะครับ ผมเลยบอกว่าเอางี้ดีกว่าเปลี่ยนจาก ห้า อันผมจะแจกเป็น สิบ อันนะครับใช่ สิบ อันไม่ใช่ ห้า อันเหมือนครั้งที่แล้วนะครับเที่ยวนี้ผมจะแจกเพิ่มอีก ห้า อันเป็น สิบ อันเพราะฉะนั้นนะครับทำให้คุณถือว่าผมแสดงความขอบคุณกับทุกๆคนนะครับที่ดูช่อง ketchup jo ติดตามช่องของผมมาตลอดนะครับแต่ว่าใน สิบ อันเนี่ยเดี๋ยวผมจะสุ่มจับจากคอมเมนต์ที่เขียนใต้คลิปวันนั้นนะครับแต่ว่าผมจะเลือกแค่ เก้า คนเดี๋ยวและอีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงนะครับผมจะขอ save รางวัลหนึ่งเป็นรางวัลพิเศษผมเห็นวิดีโอน้องคนนี้นะครับเขาอัดวิดีโอนะครับแล้วก็เล่นทำเป็นเล่น fidget spinner นะครับแล้วน้องเขาเนี่ยไม่มี fidget spinner แล้วเขาก็ประดิษฐ์ ดี ไอ วาย ของเขาขึ้นมาเองนะครับด้วยกระดาษดูแล้วก็ทำให้ผมยิ้มอยู่ตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะขอมอบรางวัลพิเศษให้กับน้องคนนี้นะครับนี่เลย ผมขอมอบอันนี้โดยพิเศษให้กับน้องคนนี้นะครับน้องคนนี้เขาทำวิดีโอได้น่ารักมากนี่นี่เดี๋ยวผมขอโชว์สักนิดนึงจากวิดีโอของน้องคนนี้นะครับอ่านี่ดูเลย
สวัสดีครับพบกับพวกเราแคทชัตโจ นี่สิ่งนี้ fidget spinner ในภาษาอังกฤษจะเรียกว่า fidget spinner แต่ hair spinner สิครับ เออ พังเลยนะครับ พังไปแล้วครับ ถ้าชอบผม ketchup jo ก็อย่าลืม
เห็นไหมครับเขาทำได้เหมือนมากเพราะฉะนั้นนะครับขอบคุณมากผมสนับสนุนน้องๆทุกคนนะครับที่มีความคิดสร้างสรรค์และสร้างงานดีๆงานผลงานน่ารักน่ารักออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นถนัดด้านไหนก็ตามถ่ายวิดีโอผมสนับสนุนทุกคนนะครับผมมีข้อความหลายๆข้อความนะครับที่เขียนข้อความเข้ามาหา ketchup jo ว่าถามเกี่ยวกับการทำช่อง YouTube ถามเกี่ยวกับว่าทำไมช่องพี่ถึงโตเร็วจังทำไม ทำยังไงคอนเทนต์ถึงจะน่าสนใจนะครับผมสนับสนุนน้องๆทุกคนนะครับแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยทำให้สิ่งนี้สร้างสรรค์งานดีๆออกมาในสังคมออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นยอดเยี่ยมสุดยอดรางวัลนี้นะครับยินดีให้เลยเพราะฉะนั้นเพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะมาจับชื่อดีกว่าผู้โชคดีรอกันมานานแล้วเพื่อเป็นการแฟร์กับทุกๆคนนะครับผมเลยเลือกเว็บไซต์นี้เลย วาย ที อาร์ ซี พี ดอท ซี โอ นะครับเว็บนี้เป็นเว็บที่คนเยอะแยะเลยใน Youtube เขาใช้กันนะครับเวลาเราจะสุ่มหา random แบบว่าสุ่มหารายชื่อคนที่เขียนคอมเมนต์นะครับนี่มาดูกันเลยโอเคโอเคหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะก๊อปลิงก์ หลังจากนั้นผมจะก๊อปลิงก์ของวิดีโออ่า fidget ท่าปราบเซียนนะครับลงไปใส่ ทีนี้พอก๊อปลงไปใส่เสร็จปุ๊บอ่าแล้วลอง search หาดูดูนะ เห็นไหมครับโอ้โหเห็นไหมมันกำลังขึ้นวิ่งไปเรื่อยๆเลย วิ่งไปเรื่อยๆเห็นไหมครับมันวิ่งจำนวนของคนคอมเมนต์นะครับแล้วเห็นขวามือสุดใช่ไหมมันจะเขียนว่า unique คำว่า unique เนี่ยหมายถึงว่ามันมีบางบางคนอาจจะเขียนคอมเมนต์มากกว่าหนึ่งคอมเมนต์เขาก็จะตัดจำนวนตรงนั้นออกไปนะครับเพื่อเป็นการแฟร์ต่อทุกคนโอเคเห็นไหมครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นพอผมกดปุ่มนี้นะครับปุ่มเขียนว่า pick a random comment อ่ะดูนะครับพอกดปุ๊บอ่านี่ไงเห็นไหมคนนี้นะครับยินดีด้วยกับคนแรกนะครับที่ได้รางวัลต่อไปดู นี่นะครับ และทั้งหมดตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมก็รวบมาทั้งหมดสิบชื่อนะครับทั้งหมดตรงนี้ ถ้าคุณเห็นชื่อคุณกรุณาส่งข้อความมาที่แฟนเพจ Ketchup Jo พร้อมส่งหลักฐานว่าได้กดติดตามไลค์และแชร์ในเฟซแล้วพร้อมกับที่อยู่ที่จะให้ผมส่งให้ขอแบบละเอียดนะครับเพื่อของจะได้ไม่สูญหายสำหรับคนที่ไม่ได้รางวัลนะครับไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่าในอนาคตนะครับจะมีกิจกรรมลักษณะแบบนี้อีกเพราะว่าต้องบอกว่าผมไม่สามารถมีช่อง YouTube แบบนี้ถ้าไม่มีพวกคุณนะครับเพราะฉะนั้นผมจะพยายามหารางวัลนะครับหาของเพื่อมาตอบแทนเพื่อแสดงความขอบคุณต่อทุกๆคนที่ติดตามช่อง Ketchup Jo นะครับ โอเควันนี้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวตอนจบปลายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะขอจบด้วยคลิปวิดีโอของน้องๆนะครับมีหลายคนที่ส่งคลิปวิดีโอมาตอนที่เขากำลังเล่น Fidget Spinner รวมทั้งน้องคนนี้ด้วยที่เขาทำวิดีโอให้กับ Ketchup Jo นะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมช่อง Ketchup Jo และเอาไว้เจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย